เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ฮิลเจริญกรุงไลฟ์สไตล์
โค ไลฟ์
community mall แห่งใหม่ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตมอบประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติบนเนื้อที่กว่า
ติ
สี่พัน ตารางเมตร
So we chose this location because of its uh, historical nature, uh, being on the river or close to the river. We had a very, very populous area, like uh, great school and great hotels around us. And this area was missing some uh, good retail project to service the community.
ครับที่นี่เป็นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีเรียบเอ่อรายล้อมไปด้วยโรงเรียนที่ดีนะครับ โรงแรมที่ดี แล้วก็มีคอนโดมิเนียมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราก็คิดว่าเอ่อน่าจะเป็น location ที่ดีในการเข้ามาเติมเต็มเป็นส่วนประกอบหนึ่งของของ community ที่นี่ครับ
So Cove Hill is a development against the background of a lot of culture. The business that will be undertaken here will definitely drive uh, the betterment of the uh, society in this area.
ก็อย่างที่คุณปราบเอ่อแจ้งไปตอนแรกว่าที่เนี่ยก็เป็นที่ที่มีเอ่อประวัติศาสตร์ยาวนานอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเรามาทำโครงการขึ้นมาครับ มันก็จะทำให้ area มีความคึกคักขึ้น แล้วก็จะทำให้เอ่อมี traffic แล้วก็ area ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นตามลำดับนะครับคือคือมีชีวิตชีวาอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมี traffic เพิ่มมี service เพิ่มมีร้านอาหารเพิ่มเป็นทางเลือกให้ให้กับคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยครับ
Um, as we said, the strength of the location is that we're the only organized retail amongst many hotels, Chatrium, Four Seasons, Capella, and an international school. So there is natural traffic in the area of people.
ครับเอ่อเราเป็น retail space หรือ mall ที่เอ่อเป็น organize นะครับคือคือเป็นลักษณะที่เป็นโครงการจริงจังในใน location นี้ซึ่งมีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใน area เนี่ยมันก็มีเอ่อกลุ่มฐานลูกค้าอยู่แล้ว ทั้งทางโรงเรียนแล้วก็ทางโรงแรมนะครับ เป็นเป็นทำเลที่ดี แล้วก็เอิ่มผมขอเสริมว่าเราก็จะมีพวก selection ของ เอฟ แอนด์ บี แล้วก็ service ต่างๆที่ที่เราคัดเลือกเข้ามานะครับ แต่ละแต่ละรายก็เป็นเป็นเป็นรายที่เราคัดเลือกเข้ามาเป็นอย่างดีครับ
Well, we welcome everyone from across Bangkok, from the Charoen Krung community, to come to Cove Hill, to visit, to have some good food, to cut your hair, to make some clothes, to go to the spa. Uh, so we welcome all to this neighborhood, which has a lot of history and a lot of warmth to it.
เราขอต้อนรับเอ่อทั้งคนพื้นที่นะครับในเจริญกรุงเองหรือว่าเอ่อในที่ต่างๆจากกรุงเทพรวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ให้มาเอ่อใช้บริการนะครับที่ Cove Hill ซึ่งก็จะมีทั้งร้านอาหารทั้งสปาทั้งร้านตัดผมทั้งเอ่อร้านตัดเสื้อผ้าร้านตัดสูทนะครับ เราก็ยินดีนะครับ ขอเรียนเชิญมามาเยี่ยมเราได้นะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ